หนึ่ง ช่องที่สามทีปกรณ์ประสานวงสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีทีมเอ ช่องที่สี่นักดนัยโตทรัพย์สโมสรทหารอากาศ ช่องที่ห้าประภพวงศ์ประภัยครับสินทวา ช่องที่หกอนุพงษ์รากทองโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ ช่องที่เจ็ดกฤตินอินประเสริฐโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการเอ และช่องที่แปดเมธินีพรหมดีโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาครับ ครับสถิติจันทบุรีโอเพ่นทำโดยภูริพลบุญสอนครับอัสสัมชัญสมุทรปราการ สถิติอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ วินาทีครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม